สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอยนะคะ อายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพพิธีกรแล้วก็ เอ็ม ซี นะคะ ปกติค่ะ เอยเป็นคนที่ชอบทานน้ำหวานมากๆเลย เอยทานกาแฟเนี่ยยังใส่นมข้นเลยนะคะ รวมถึงกาแฟเนี่ยก็ยังหวานเลยค่ะ โดยเฉพาะกาแฟโบราณนะคะ เอยอะชอบทานมากๆเลยค่ะ เป็นคนที่แบบติดกาแฟมากๆเลยจ้ะ อย่างน้อยนะคะ วันนึงเอยต้องทานกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ แต่เวลาที่แบบออกไปทำงานแล้วก็เลิกดึกนะคะ เอยทานกาแฟนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็สองแก้ว และด้วยความที่เอยทำงานพิธีกร เอ็ม ซี นะคะ บางทีต้องไปออกรายการทีวีนะคะ รวมถึงนะคะ เราต้องใช้แบบรูปร่างหน้าตาเนาะในการนะคะทำงานด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ดูแลตัวเองนะคะ ก็แย่เลยอะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะ เอยทานกาแฟหวานๆแบบเยอะมากๆจ้า ทำให้แบบตัวนะคะอ้วนขึ้นนะคะ น้ำหนักเยอะขึ้นนะจ๊ะ มากไปถึง ห้าสิบห้า กิโลเลยค่ะ พอไปส่องกระจกดูนะคะ รู้สึกว่าตัวเราอะบวมขึ้นมากๆเลยค่ะ เหมือนแบบมันบวมน้ำตาลยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ ทำให้แบบชุดที่มีเนี่ยนะคะ ก็ใส่ไม่ได้นะคะ ชุดคับยัดไม่เข้านะคะ ยัดไปเนี่ยชุดแทบปริเลยจ้ะ คือแบบตอนนั้นคือเครียดแล้วก็กลุ้มใจมากๆเลยค่ะ จะไปหาแบบพวกยาลดน้ำหนักทานนะคะ ก็แบบไม่กล้านะคะ ที่เขาขายอยู่ทั่วๆไปเนี่ย เพราะว่าเราก็กลัวเนาะ เพราะว่ารู้ว่ามันแบบอันตรายด้วยค่ะ จนเอยได้มาเจอกาแฟตัวนี้ค่ะ นี่เลย กาแฟคำหลวง เอส พลัส นะคะ ตอนแรกนะคะก็คิดว่าเออมันจะแตกต่างจากกาแฟลดน้ำหนักทั่วไปยังไงนะคะ รู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ แต่พอนะคะได้ลองขอข้อมูลเขามาอ่านนะคะ โอ้โห คือแบบนะคะสารสกัดเขาปังมากจริงๆค่ะคุณ ทุกคนดูเลยจ้า กาแฟคำหลวง เอส พลัส นะคะ มีส่วนผสมหลักๆที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ดูแลรูปร่างของเรานะคะ มีถึง ห้า อย่างเลยค่ะ แต่เอยจะขอพูดถึงตัวหลักๆนะคะ ที่ปังมากจ้ะ และดีสุดๆเลย ตัวนี้เลยค่ะ พาลาติโนส ค่ะ ซึ่งแบรนด์คำหลวงนะคะ ก็ได้ trademark มาเลยนะคะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้นะคะ มาจากเยอรมันเลยค่ะ เอยก็เลยไปลองหาข้อมูลมาอ่านเพิ่มนะคะ ว่ามันจริงไหม มันดีไหมนะคะ ปรากฏว่าค่ะ มันมีการวิจัยแล้วก็การทดลองนะคะ ของเยอรมันน่ะเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วมันสกัดมาจาก sugar beet ค่ะ เขามีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ดีกว่าสารให้ความหวานตัวอื่นมากๆเลยค่ะ ซึ่งในวงการกีฬาต่างประเทศนะคะ เขาถึงขั้นใช้ตัวนี้นะคะ ให้นักกีฬาระดับโลกนะคะ ทานแทนน้ำตาลได้เลยค่ะ สิ่งที่พิเศษมากๆคือนะคะ ตัวพาราซิโนตัวนี้ค่ะค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำตาลทั่วๆไปนะคะ รวมถึงสารให้ความหวานทั่วไปเนี่ยก็คือดีกว่ามากค่ะ เพราะว่าเขานะคะใช้เวลาในการย่อยนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยนานกว่านะคะ แล้วก็นะคะทำให้เรารู้สึกทานกาแฟคำหลวง เอส พลัส ไปแล้วเนี่ยทำให้เรานะคะรู้สึกว่าอยู่ท้องนะคะ หิวน้อยลง แล้วก็ไม่อยากทานของหรือว่าขนมจุกจิกนะคะ ตัวนี้นะคะยังช่วยลดการสะสมไขมันจากแป้งและน้ำตาลที่เกินความจำเป็นอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญเบาหวานไม่ขึ้นไขมันก็ลดลงดีมากๆเลยค่ะ ยังมี แอลคาร์นิทีน นะคะ ที่ช่วยเร่งระบบเผาผลาญของร่างกายเหมือนเราได้ไปออกกำลังกายเลยค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมีสารสกัดนะคะจากถั่วขาวที่ช่วยคุมน้ำตาลนะคะ แล้วก็สารสกัดจากส้มแขกที่ช่วยสลายไขมันค่ะ รวมถึงนะคะยังมีครีมเทียมมะพร้าวด้วยนะคะ ที่ช่วยเร่งระบบเผาผลาญด้วยค่ะไปชงทานเลยนะคะ นี่จ้า ตอนนี้เอยทานมาเป็นกล่องที่สามแล้วนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ทานแล้วแบบเห็นผลจริงด้วยนะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าอันนี้นะคะ ทานแล้วเนี่ยน้ำหนักนะคะ เอยลดไปถึง สาม กิโลเลยจ้า คือแบบ happy มากๆเลยนะคะ ที่เรานะคะ ตัวบวมนะคะ มันยุบลงเลยค่ะ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ ก็รู้สึกแบบกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ จากที่แบบเรานะคะพุงเนี่ยเคยยื่นนะ เพราะจากน้ำตาลเยอะนะคะ แล้วก็ไขมันเยอะนะคะ คือมันแฟบไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่ากล้าใส่ชุดแบบโชว์เอวลอยโชว์พุงนะคะ อื้อหือ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ คือเอยชอบมากเลยนะ แล้วแบบมันก็กลิ่นหอมมากๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นกาแฟนะคะที่เอยแบบเคยทานมานะคะ หลายๆยี่ห้อเลยค่ะ รสชาติมันจะแปลกๆอะค่ะสำหรับกาแฟที่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ แต่ของคำหลวง เอส พลัส นะคะ คืออร่อยแล้วก็หอมมากๆจ้ายกนิ้วให้เลยนะคะ ขนาดนะคะ เอยแค่แกะซองมานะคะอืม นมแบบนี้คือกลิ่นหอมมากค่ะ แล้วพอแบบว่าเราเทชงลงไปนะคะ คือกลิ่นมันหอมฟุ้งแบบทั่วบ้านไปเลยจ้า ของเขาดีจริงๆนะคะ ทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โห ถึงรสชาติความอร่อยเลยค่ะ แต่ว่านะคะ ใครที่แบบว่าชอบทานแบบเย็นนะคะ ก็สามารถแบบเติมน้ำแข็งลงไปได้เลยนะ ก็ไม่ทำให้แบบเสียคุณภาพแล้วก็เสียรสชาติอย่างแน่นอนจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ ถือได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ที่เรายังสามารถทานกาแฟอร่อยๆนะคะ แบบนี้ได้นะคะ หอมหวานมันนะคะ โดยที่ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีน้ำตาลทราย แล้วก็นะคะไม่มีเบาหวานอยู่ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าทานได้อร่อยในทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเอยแนะนำเลยค่ะ ทุกคนต้องไปลองแล้วนะคะ